สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ระดับโลกของแท้ เตรียมลุยลีกลูกยางอาชีพสหรัฐ กระหึ่มนุศราลุยลีกลูกยางสหรัฐ ฮือฮานุศราต้อมคำ เตรียมไปเล่นวอลเลย์บอลอาชีพที่สหรัฐ หากจะกล่าวถึงนักวอลเลย์บอลสาวชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไกลทั่วโลก เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลีกวอลเลย์บอลสหรัฐ รายงานว่านุศราต้อมคำ นักวอลเลย์บอลเมืองไทยเตรียมจะย้ายไปเล่นลีกอาชีพของสหรัฐในฤดูกาลนี้ และได้รับการยอมรับจากนักกีฬาชื่อดัง รวมทั้งแฟนลูกยางต่างชาติอย่างมากมาย แน่นอนชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงคงหนีไม่พ้น ซาร่า นุศราต้อมคำ เซตเตอร์สาวสวยจากราชบุรีที่ผ่านมาลงเล่นให้ลีกดังมาแล้วอย่างมากมาย ซึ่งก่อนที่จะกลับมาโลดแล่นในไทยลีกอีกครั้ง 2 ซีซั่นล่าสุด เจ้าตัวฝากผลงานระดับโลกเอาไว้กับเฟเนบาเช่ ทีมบิ๊กเนมในลีกตุรกี ซึ่งถือเป็นสโมสรระดับแนวหน้าของยุโรป การย้ายกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิด ไม่ได้หมายความว่านุศรากำลังอยู่ในช่วงขาลง แต่เป็นเพราะว่าต้องการกลับมาใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆครอบครัว เพราะว่าตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวลงเล่นในลีกต่างแดนมาโดยตลอด จะมีก็เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในแต่ละปีเท่านั้นที่เดินทางกลับมาลงเล่นให้กับสโมสรต่างๆเป็นการชั่วคราว รวมทั้งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา นุศราก็ต้องเก็บตัวฝึกซ้อมกับจังหวัดนครราชสีมา จึงส่งผลให้เจ้าตัวตัดสินใจอยู่ในไทยลีกต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล มือเซตขวัญใจชาวไทยยังคงได้รับการยอมรับจากวงการวอลเลย์บอลโลก หลังอดีตนักตบสาวสหรัฐอเมริกา ยกให้เป็นมือเซตอันดับหนึ่งของโลก มือเซตวัย 30 ปี ได้ออกรายการ ซึ่งหนึ่งในคำถามที่พิธีกรถามคือ คุณคิดว่าใครคือมือเซตที่ดีที่สุดในโลก คำตอบแรกของฉันคือ นุศราต้อมคำของทีมชาติไทย ลอยตอบสั้นๆ สำหรับคาลีลอย ติดทีมชาติอเมริกามาตั้งแต่ปี 2011 และอยู่ในทีมชุดเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม 2016 รวมถึงยังคว้าแชมป์เนชั่นลีกในปี 2018 ก่อนที่เธอจะประกาศอำลาทีมชาติเมื่อปี 2019 ส่วนในสโมสรฤดูกาล 2019-20 ลอยเล่นให้กับเอ็กซาซิบาซีวิตราในตุรกี ในอดีต 3 ปีที่แล้ว นุศรา นักตบสาวชาวไทย รับยุติความสัมพันธ์กับคิมยองคยอน กัปตันทีมเกาหลีใต้จริง ปัดตอบสาเหตุ หวังเปลี่ยนดราม่าเป็นกำลังใจให้ทีมชาติคว้าตั๋วโอลิมปิก ซาร่าบอกว่าความสัมพันธ์ที่เคยดีต่อกันระหว่างตัวเธอกับคิมได้ยุติลงแล้ว ส่วนการ unfollow Instagram ก็เพื่อประกาศความชัดเจน แต่ไม่ขอพูดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ส่วนที่ออกมาชี้แจง เพราะต้องการหยุดกระแสในสื่อโซเชียลที่เริ่มไปไกลเกินจริงแล้ว โดยเฉพาะการพาดพิงไปยังบุคคลอื่นๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ